สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการอัปเดตข่าวคราวแบบนี้นะในเจ๊ดำอัพข่าวก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line แอดนะที่ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับอ้าววันนี้เป็นเรื่องราวข่าวคราวของซาดิโอ มาเน่ณเดชน์แห่งแอนฟิลด์นั่นเองซึ่งล่าสุดเพิ่งจะพลาดท่านะให้กับเรอัลมาดริดไป 0-1 ในนัดชิง UCL ก็คว้าดับเบิลแชมป์ไปสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลคาราบาวครับแล้วก็ FA คัพได้เลยในซีซั่นนี้นะแต่มันมีประเด็นหลังเกมเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะเหยี่ยวข่าวพ่อมดการซื้อขายเนี่ยออกมาทวีตเลยบอกว่าซาดิโอ มาเน่กำลังจะอำลาลิเวอร์พูลและจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนั้นจะเปิดเผยในเร็ววันนี้ซึ่งก่อนหน้าเกมนัดชิงเนี่ยก็มีข่าวกระแสออกมาว่ามาเน่จะย้ายทีมจะไม่อยู่จะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลมาเน่บอกเอางี้เดี๋ยวจบเกมเนี่ยอนาคตของผมเนี่ยได้รู้กันทั่วแน่นอนและล่าสุดประกาศออกมาแล้วนะโดยโรมาโน่เนี่ยระบุเลยว่าซาดิโอ มาเน่เนี่ยต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆนั่นเองนะเพราะว่าเขาเคยพูดแบบเป็นในๆไว้แล้วว่าเน่คิดว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ยากมากในค่ำคืนวันนี้นะพวกเราผิดหวังแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าทึ่งมากๆเน่อยากจะขอบคุณพวกเขาทุกคนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยรวมไปถึงบอสอย่างเยนคล็อปด้วยผมหวังว่าลิเวอร์พูลจะสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ในอนาคตพูดเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนล่ำลากันแล้วนะโรมาโน่ก็เลยยืนยันนะว่าตอนนี้เนี่ย ทีมยักษ์ใหญ่อย่างบุนเดสลีกาอย่างบาเยิร์นมิวนิกกำลังเจรจากับมาเน่อยู่ด้วยสัญญา 3 ปีค่าตัวอยู่ที่ 30 ล้านยูโรและ add-on อีก 10 ล้านยูโรนะก็ทุกอย่างใกล้ที่จะเรียบร้อยจะสรุปกันได้ก็น่าจะภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะสำหรับอนาคตของซาดิโอ มาเน่กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ประกาศอำลาลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วนะอ้าวแฟนหงคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้อยากให้อยู่อยากให้ไปอะไรยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะและอย่าลืมติดตามมันได้ในทุกช่องทางเลยกับ Toon United featuring กับจะดำแบบนี้นะครับพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ